เอาโหนี่นี่นี่
ยับแข้งขวาวันพิชิตสา
สวยจีบมัดมาจีบโอ้ยโอ้โห ตายตาย เสียสีเสียโลหันหลังสองหนึ่งเมื่อกี้ ยังไม่ทันหันกลับมาเลยมวยหล่นไปแล้ว มาไอ้คิด ไอ้ลายสก้อย ทีบ มันจะได้ข้าวสารสักถังไหมเนี่ยมวยของซุปเจ๊แมวเนี่ยเอา แข้ง มาจากไหนครับ มาจากไหนครับ บุรีรัมย์ สายบุรีรัมย์โอ้โหเสียดายท่านนายอำเภอเป็นกลุ่มนายอำเภอมาไหมเนี่ย เฮียเฮีย แดงนี่เพชรบูรณ์น้ำเงินบุรีรัมย์ ทีม เออ ดูมวยเหลี่ยมดีใช้ได้ครับ แต่จะไปยังไงไม่รู้ เจาะล่าง โอ้โหทรงมวยดีทรงมวยสวยครับ ทางด้านของวันพิชิต อ้าวเจตูน เมื่อกี้มาที่ของเสียโลยเขานะตรงนั้นนะระวังให้ดีนะ ไปนั่งทับหางพญานาคเข้า เดี๋ยวจะโดน เออแม่มาแล้วสะบัดหางเลยครับเจ๊ตูนบอกอย่างนี้ อ้าวไอ้วันพิชิต ความหวังอยู่ที่แกตัวเดียว ความหวังอยู่แกตัวเดียว หน้าตาเหมือนเพชรชัยภูมิเลย ทหารครับแดงนี่ทหารครับ ของแท้ ยึกยึกยักยึกยัก ไอ้ตัวนี้สงสัยจะเป็นมวยค่าข้าวสารของเจ๊แมวแน่ครับ จะได้ตังค์ซื้อข้าวสารก็ไอ้ตัวนี้ครับ ความหวัง หมดยกวันพิชิต ได้ข้าวสารถังแล้วเฮ้ย ได้ข้าวสาร ตาข้าวโพดแตงโมแล้ว ตีเอ้ยสะดุ้งเฮ้ยเฮ้ย เอาให้ดีเอาให้ดีเอาให้ดี มันจะมาทรงไหนวะเนี่ย มันจะมาเรียมฝีมืออาวุธยังไงยังไม่รู้นะครับวันพิชิตเจ๊แมวข้าวโพดหวาน ขยับเข้ามา เย็บไม่ถึงอีก แข้ง แข้ง เหลือแก่ตัวเดียวได้วันพิชิต ไม่เหลือใครแล้วพวกเราไม่เหลือใครแล้ว เหลือแก่ตัวเดียวเหลือแก่ตัวเดียว แข้ง เพชรสยามเดิน เยอะขยับ ขยับ เยอะทีบ เดินเข้ามาเพชรสยามเข้ามา โอ้ยโอ้โห โอ้โห โอ้โหไม่ธรรมดาเฮ้ยไม่ธรรมดาเอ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 า เอาเอาเอาแล้วไอ้ขาที่เตะเริ่มจะสะเทือนแล้ว ไอ้ที่เตะการขอฟันหน้าอีกตี เออแยกปล่อยมือ โอ้โหมันนิ่งจริงๆครับ ไม่ถึงเอาขวาอีกทีหนึ่งสะสมครับฝากสะสมทรัพย์ ยึกยึกยึก มามวยวันนี้ระเบิดภูเขาเผากระท่อมกันบานเบอร์เลย เข้ามา เข้ามาตักเขี่ย ขยับขยับขยับคุณจะเก่งจะเก๋าจากไหนไม่รู้ครับแต่มาวัดหนองกายต้องโชว์หน่อยหนึ่ง แข้งแข้ง โอ้เหลี่ยมเยอะไอ้ตัวนี้เหลี่ยมเยอะจิ้มตักขาขาคืนแข้ง สวยจิ้มมัด จิ้ม เออทรงมวยสวยทรงมวยดีครับ แต่หัวใจดีหรือเปล่าซับซับ
ไอ้เพชรสยาม โอ้โหเสาขาวว่ายังไง แม่ลมยางดีไหม ลมไม่ดีพรุ่งนี้ไปเช็คบนทางพระต้นสวินนะ รอดไปรอดเสียบโอ้โห เข่าแหลมครับ ไป เอาโหนี่นี่นี่ลูกอาจารย์จากบุรีรัมย์ครับ ความเก๋านี่สุดยอดนะ โอ้โห ร่างกายฝ่ายแดงกระดูกการผ่านมวยน้ำเงินนี่เห็นไหมความแข็งอ่ะความแข็งอ่ะ ขยับ ขยับ ทิพ โตสับซ้าย เออไหล่แขนไว้ไม่ให้จับ เร็ว โอ้โหทิพจ่อมาไม่ถึง แม่ก็ไม่ง่ายนะครับ แกจุกจิกจู้จี้กวนใจครับวันพิชิตเจ๊แมวขบวนหวาน แข้งซ้าย แม่จ่ารวดเร็วบอกไว้ตบบัดขวา เฮ้ย เฮ้ยจิ้มขาล่าง แม่ไล่ทันไม่ทันครับ แม่คนไล่นี่จะใช้พลังงานเยอะครับพี่น้อง อีบ ซ้ายเจาะบนกับล่าง บนกับล่าง ทีบแม่แข้งซ้าย รวบรัด แม่ขวางไว้กดไว้ เสียบซ้ายวันพิชิต แยก แม่จ่ารถระบบไว้ ขยับ เฮ้ย ขวาเอาซ้ายโต้เอา เร็ว ต่อยลำตัวต่อยซ้ายต่อยขวา แม่แกไปเรื่อยๆกับวันพิชิต ขยับ ขยับแข้งขวาวันพิชิตสาโอ้ยเรียบร้อย
ตาย ตู้แตกอีกแล้ว ตาย กูว่าแล้ว เชิญเยอะเหลือเกิน ตู้แตกอีกแล้ว ผู้ช่วยเหมยหมดค่าตอบแทนเดือนนี้ไม่ต้องคุย